สวัสดีค่ะ เรากลับมาพบกับ EP 3 นะคะ ในวิชาการขายตรงนะคะ รหัสวิชา 2202-2102 นะคะ เราจะมีสาระสำคัญด้วยกันนะคะ ของหน่วยที่ 3 นะคะ ก็มีด้วยกัน 1 นะคะ ว่าด้วยความรู้เกี่ยวกับแผนการตลาด 2 โครงสร้างแผนการจัด ขอโทษค่ะการจ่ายผลตอบแทนในธุรกิจขายตรง 3 กรณีศึกษารูปแบบการจ่ายผลตอบแทนในรูปแบบการแผนการตลาดนะคะ ในหน่วยที่ 3 ในหัวข้อแผนการตลาดในธุรกิจขายตรง นะคะ สาระสำคัญนะคะ การประกอบธุรกิจขายตรงให้ประสบความสำเร็จนั้นขึ้นอยู่กับปัจจัยหลายประการ 1. ในปัจจัยที่สำคัญคือแผนการจ่ายผลตอบแทนหรือผู้ที่จำหน่ายอิสระใช้คำว่าแผนการตลาดซึ่งเป็นเครื่องมือในการเข้าร่วมธุรกิจขายตรง คือความต้องการรายได้ไม่ใช่ในรูปแบบของเงินเดือน แต่เป็นผลตอบแทนต่อในด้านของความสามารถจากยอดขายหรือคำว่าคอมมิชชั่นนะคะ หรือจากการจำหน่ายสินค้าหมายความว่ายอดขายจากการจำหน่ายสินค้าหรือการแนะนำสินค้า สู่ผู้บริโภคซึ่งเป็นกระบวนการฝึกอบรมนะคะให้มีความรู้ในด้านของการบริหารงานทีมนะคะผู้จำหน่ายอิสระหรือจะได้รับรู้นะคะเกี่ยวกับในด้านของการวางแผนนั่นเองนะคะ ดังนั้นความรู้ทั่วไปของแผนการตลาดนะคะก็จะมีในด้านของความหมายแผนการตลาด เป็นเอกสารหรือเป็นเครื่องมือนะคะในด้านรายละเอียดนะคะที่กำหนดขึ้นนะคะที่มีความจำเป็นเพื่อให้บรรลุนะคะในด้านของเป้าหมาย นะคะ ในด้านของเกี่ยวกับ การบริการนะคะหรือในด้านของทางสายผลิตภัณฑ์นะคะแล้วก็ในด้านของการดำเนินงานทางการตลาดของธุรกิจแต่ละประเภท ซึ่งมีการกำหนดกลยุทธ์นะคะที่แตกต่างกันออกไปนั่นเองนะคะกลยุทธ์นะคะที่แข็งแกร่งหรือรากฐานนะคะมาจากการเขียนนะคะแผนการตลาดนั่นเองนะคะ แผนการตลาดก็คือการกำหนดทิศทาง นะคะในแนวทางในด้านของการทุ่มเทความพยายามนะคะตลอดจนการตรวจสอบและการประเมินนะคะ ส่วนอีกหัวข้อหนึ่งองค์ประกอบของแผนการตลาดนะคะก็คือในด้านของบทสรุปผู้บริหารและเนื้อหาของแผนการตลาดจำเป็นจะต้องมีการวิเคราะห์นะคะในด้านทางการตลาด ดังนั้นทางการตลาดในปัจจุบันนะคะการวิเคราะห์สภาวะทางการตลาด การกำหนดวัตถุประสงค์ทางการตลาดนะคะการกำหนดกลยุทธ์ทางการตลาดโปรแกรมที่เกี่ยวข้องกับการปฏิบัติงาน นะคะพร้อมทั้งงบกำไรขาดทุนนะคะโดยประมาณนะคะโดยประมาณการควบคุมการปฏิบัติงานตามแผนการตลาดนั่นเองนะคะ ความรู้เกี่ยวกับโครงสร้างนะคะในด้านของ จ่ายผลตอบแทนนะคะแผนการจ่ายผลตอบแทนหมายถึงนะคะในด้านของ แผนจ่ายตอบแทนในด้านรูปแบบของเงินหรือรูปแบบของรางวัลนั่นเองนะคะดังนั้นในด้านของผู้จำหน่ายอิสระนะคะก็จะเป็นในด้านของสินค้าแก่ผู้บริโภคผ่านพฤติกรรมนะคะที่ถูกต้องพึงประสงค์ของผู้ประกอบการ นะคะสามารถแบ่งออกได้นะคะ ดังนั้นนะคะการสร้างรายได้ให้แก่ผู้ประกอบจำหน่ายนะคะอิสระหรือพฤติกรรมในการประกอบธุรกิจการขายตรงจะสำเร็จได้ นะคะก็คือ 1. การใช้สินค้าด้วยตนเอง นะคะและจำหน่ายสินค้าแก่ผู้บริโภค 2. การขยายเครือข่ายทีมงาน 3. นะคะ การสร้างผู้นำ นะคะ 4. การสร้างทีมงาน 5. ความต่อเนื่องในการใช้นะคะเราสามารถแบ่งได้นะคะดังนี้ก็คือโครงสร้างนะคะของการจ่ายขั้นบันไดหรือแผนการจ่ายเงินแบบ stair นะคะหรือ step นะคะหมายถึงการจ่ายผลตอบแทน นะคะในด้านของยอดจำหน่าย ยิ่งจำหน่ายได้เต็มมากก็ยิ่งได้ผลตอบแทนมาก ส่วนใหญ่นะคะจะเป็นในลักษณะของการกำหนดร้อยละนะคะจากแปรผันนะคะในด้านของยอดจำหน่ายนะคะในที่สุดนั่นเองนะคะ ดังนั้นนะคะในด้านของการจ่ายผลนะคะตามยอดจำหน่ายยิ่งจำหน่ายได้มากนะคะก็จะมีผลตอบแทนมากส่วนใหญ่นะคะก็จะได้จากยอดนะคะของผู้ขายนะคะตาม ยอดขายนั่นเองนะคะ ดังนั้นความรู้ของโครงสร้างนะคะในด้านของจ่ายค่าตอบแทนนะคะของโครงสร้างเครือข่ายแบบหลายชั้นนะคะก็จะมีนะคะของเกี่ยวกับแผนนะคะหมายถึงการจ่ายค่าตอบแทนในด้านของการแนะนำนะคะผู้ร่วมธุรกิจ แล้วก็ ในด้านของนะคะเกี่ยวกับการทุ่มเทการมุ่งเน้นนะคะเกี่ยวกับในด้านของการขายนะคะก็จะมีในด้านของรายได้นะคะเกี่ยวกับผลตอบแทนนั่นเอง นะคะ เป็นเปอร์เซ็นต์ออกไปนะ ดังนั้นความรู้เกี่ยวกับโครงสร้างนะคะก็จะนะคะแบบ หัวข้อที่3การจ่ายแบบไบนารีนะคะก็จะมีการบังคับโครงสร้างของธุรกิจนะคะออกได้สองข้างคือด้านซ้ายและด้านขวานะคะจะเป็นการกำหนดคุณสมบัติ นะคะคุณสมบัติและประโยชน์นะคะที่ได้จากยอดจำหน่ายทางซ้ายและด้านขวานะคะในลักษณะที่แตกต่างกัน นะคะ ความรู้นะคะเกี่ยวกับการจ่ายผลตอบแทน 4 นะคะการจ่ายแบบตอบแทนแบบโครงสร้างแมทริกซ์นะคะก็คือนะคะในด้านของการ ขายตรงที่มีเครือข่ายแนวกว้างนะคะเท่ากับ3ขั้นลึกเท่ากับ4ขั้น4ชั้นนะคะตัวแทนขายได้เปอร์เซ็นต์นะคะหรือเป็นสปอนเซอร์นะคะให้กับผู้สมัครนั่นเอง นะคะขั้นที่1ซื้อสินค้านะคะผู้สปอนเซอร์มีรายได้ 5% จากยอดขายของชั้นที่1นะคะตัวแทนขายชั้นที่1แนะนำตัวแทนขายชั้นที่2มีรายได้ 4% จากยอดขายชั้นที่2นะคะตัวแทนขาย ชั้นที่2แนะนำตัวแทนขายชั้นที่3มีรายได้ 3% จากยอดขายชั้นที่3ตัวแทนชั้นที่3แนะนำตัวแทนขายชั้นที่4มีรายได้ 2% จากยอดขายชั้นที่4นั่นเองนะคะ ดังนั้นนะคะก็จะมีการยอดต่อยอดนะคะผู้ขายนะคะก็นะคะจะ มีในลักษณะของการที่ว่าแนะนำนะคะเกี่ยวกับในด้านของ ลูกทีมนะคะมาเป็นตัวนะคะผสมผสานในด้านการสนับสนุนนะคะ ดังนั้นนะคะในด้านของการจ่ายค่าตอบแทนนะคะก็จะมีนะคะในด้านเงินปันผลนะคะประโยชน์ให้แก่ผู้จำหน่ายอิสระโดยทั่วไปนะคะแล้วก็จ่ายทุนนะคะกี่เปอร์เซ็นต์ยอดจำหน่ายของบริษัทนั้นๆนะคะก็จะมีความแตกต่างกันนะคะจากยอดนะคะหรือลำดับ